ไปนะ เพราะว่างานวันนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงไป ตามเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อลำไย คือพ่อมงคลสิทธิคุณ ท่าน มีคุณูปมา เกี่ยวกับเรื่องอุปถากอุปถัมภ์ทุกส่วนเลย โรงเรียนทั้งสองโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่าปัจจุบันแต่ในอดีตในโรงเรียนลาดย่าวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งแรกของประเทศไทยที่เกิดขึ้นในตำบล เรามีความภูมิใจ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้ในตำบลไม่มีมัธยม แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อลำไยนี่ได้มอบให้ใช้ประโยชน์บนพื้นที่ธรณีสงฆ์ จำนวนเก้าสิบไร่ แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นโรงเรียนประถมส่วนหนึ่งเป็นโรงเรียนมัธยม พื้นที่ตรงนี้ก็อดีตจริงๆก็ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเคลื่อนย้ายมาจากวัดเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนวัดนะพระราชา เรียนรู้อยู่ที่วัด ในสมัยก่อนเด็กๆนี่จะอยู่วันโกนวันพระ เพราะว่าห้องเรียนของของนักเรียนก็คือศาลาการเปรียญ นั้นวันโกนต้องจัดเตรียมสถานที่ประกอบพิธีกองการบุญทำบำเพ็ญกุศลวันพระ ดังนั้นต้องหยุดครึ่งวัน หยุดครึ่งวันแล้วก็ไปหยุดวันอาทิตย์ สมัยก่อนนี่จึงมีวิธีการวันโกนวันพระ แล้วก็ย้ายออกจากโน่นมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นอนุบาลเรียนอนุบาลสมัยเด็กๆแล้วก็เป็นสถานที่ประกอบฌาปนกิจเลยนะ พูดง่ายเผาศพด้วยอะไรด้วยเลยนะเบื้องต้นเลยแล้วก็ขยับขยายไปที่โน่น
ราชยา เรียนว่าที่ร้อยเอกวิสาร ปัญญชุนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้หัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย มูลนิธิใจกระทิง รองผู้อำนวยการ ผู้บริหารสถานศึกษาอาสาสมัครบ้านหนังสือชุมชนและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กระผมนายทิติพล ระลอกแก้วผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการ เรียนรู้ จังหวัดกาญจนบุรีในนามของผู้จัดโครงการมหกรรม สัปดาห์รักการอ่าน Kanchanaburi Lifelong Learning เมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรี และสถานศึกษาในสังกัดทั้ง สิบสาม แห่ง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมการ เรียนรู้จากการอ่านอันเป็นพื้นฐานจะนำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จึงได้จัดโครงการ มหกรรมสัปดาห์รักการอ่าน Kanchanaburi Lifelong Learning เมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านพระครูสิทธิกิจจานุวัฒน์ท่าน รองเจ้าคณะอำเภอศรีสวัสดิ์ท่านเจ้าวาดวัดพุทธนาญา ท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านภาคีเครือข่าย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดในกลุ่มห้าทีมทีมแม่กลอง ครับวันนี้ก็มากันสามจังหวัดก็คือกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดทั้งสามจังหวัดเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะมูลนิธิใจกระทิงท่านผู้บริหารสถานศึกษาอาสาสมัครบ้านหนังสือชุมชน แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วม โครงการที่มาร่วมงานตลอดทั้งสองสามวันนี้ที่เคารพทุกท่านครับ ต้องเรียนว่าเมื่อวันซืนสองวันมานี้เองครับทางกระทรวงหรือทางประเทศไทยหรือรัฐบาลได้จัดให้ให้มีสัปดาห์การรักการอ่านที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ครับ เนื่องจากว่า จากข้อมูลพบว่าประเทศไทย ค่าเฉลี่ยอ่านหนังสือต่อคนน้อยมาก แทบจะที่สุดในโลก ครับดังนั้นเองทางรัฐบาลจึงมีการรณรงค์เป็นพิเศษครับต้องขอกราบขอบคุณทางท่านผอสกรจังหวัดทั้งสามจังหวัด ตรงนี้ก็ต้องรับนโยบายจากกรมมาในการที่จะมาส่งเสริมสนับสนุน ที่จุดประชุม